สวัสดีค่ะ วันนี้ Anya จะทำคุกกี้ช็อกโกแลตนะคะ ปริมาณที่ Anya ทำนะคะ ค่อนข้างจะเยอะนิดนึง เพราะว่าเด็กที่นนทภูมิเนี่ยมีเป็นร้อยร้อยคนใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยปริมาณในการทำช็อกโกแลตก็จะเยอะขึ้น ปริมาณในการทำคุกกี้ก็จะเยอะขึ้นเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ รีบทำเพราะว่าตอนบ่ายต้องไปแล้ว ค่ะแล้ว Anya ก็ใส่ น้ำตาลไอซิ่งนะคะจำนวน 200 กรัมค่ะ แล้วก็ใส่ cocoa butter 200 กรัมเลย แล้วก็ใส่ นมผงนะคะ 8 ช้อนโต๊ะด้วยกัน เพราะว่าเด็กๆ น่าจะชอบ milk chocolate กันมากกว่า แล้วก็ใส่ cocoa powder นะคะที่ 12 ช้อนโต๊ะ Anya ใส่น้ำไปนิดนึงอะค่ะ แล้วก็ ต้มให้มันเดือดก่อน แล้วก็จึงนำวัตถุดิบเนี่ย ไปทำ ต้องไม่ให้ช็อกโกแลตโดนความร้อนนะคะ หรือไม่ก็ห้ามโดนน้ำด้วย โดนได้แต่ไอน้ำเท่านั้นค่ะ Anya ใส่ butter เนี่ย 2 ก้อนนะคะ ใส่น้ำตาลนะคะ 2 ถ้วยเหมือนกัน แล้วก็ตีเลยค่ะ เริ่มจาก speed ต่ำก่อนนะคะ ใส่แป้งทั้งหมด 4 ถ้วยครึ่งนะคะ แป้งสาลี 4 ถ้วยครึ่ง แล้วก็แป้งข้าวโพดอีก 4 ช้อนโต๊ะค่ะ แป้งนี่คือร่อนแล้วนะคะ และนี่คือช็อกโกแลตนะคะที่แช่ตู้เย็นเอาไว้แล้วครึ่งชั่วโมง เราจะแกะแม่พิมพ์ออกมาเลย อันนี้ก็มานนทภูมิแล้วนะคะ
เวลาแม่เขาชมเพื่อนว่าเนี่ยชื่ออะไรลูกนี่ชื่ออะไร เก่งเก่งทำไมดีมากเลยเวลาแม่ชมเราพวกเราต้องทำไงกับเก่ง ต่อไปนี้นะลูกจำไว้นะถ้าแม่เขาชมว่าโอ้ยเก่ง